สวัสดีครับ พวกคุณสวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหน ฮะ ไปดูโบ้กันเหรอไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องป้องคุณไปดู ตัวอะไรที่มันใหญ่กว่าโบ้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป มา เอา เราจะมานี่เร็วลูก จะไปแอลเนี่ย เอาไปดูไดโนเสาร์ลูก มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย น้องคุณ เฮ้ย มัน น้องมาดูดู น้องคุณไปดูไป ไปดูใกล้ๆไป เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเอา เนี่ยน้องเอาดิน้องลูก มันมาจิ้งยังดู ฮะ เอ็ม เอ็ม ตอนนี้ นี่น่าฮักแต่เนี้ย ฮะไม่ชอบนี่ จับดูจับดู เอาละครับ อุตส่าห์ขับรถมาตั้งห้าสิบกิโล คุณชายกลัวซะงั้นนะกำดูกัน นี่แน่แน่แน่ เฮ้ยเอามากำพอกำพอเร็ว มาได้ ลูกไม่มีอะไร โอ้ อุ้มกับพ่ออุ้มนี่ดูอุ้มอยู่อุ้มอยู่ อุ้มอยู่อุ้มอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าอ่า อ่ามันไม่ยังมันไม่ยัง โอ้ไม่ยังไม่ยังเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาแล้ว เอ้ย คุณคุณ เนี่ยเนี่ยหันกันเลย เนี่ยหันกันเลย มาเร็ว เอา ก็จะกลับบ้านนะ กลับบ้านก่อน เอา ไปไป อันนี้คือไดโนเสาร์นะครับ ไม่มีลายลูกไม่มีลาย เออ อ่ะดูดูลองดูลองดูกันเออวันที่มีอย่างวันที่ครบวันที่ครบมันว่าเออ เออป้ออยู่กับน้องกันดูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เห็นไหม ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ คุณคุณ เนี่ยเนี่ยเขาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ย บ่ลงเดินเลยกลัวปะเฮ้ยวันนี้นี่ คุณคุณ กลัวอย่างได้ไหมลูกบัวมีอย่างไงเนี่ยนะ น่าฮักจะตายฮะ
No.
นก อ๋อนก นี่
Ban.
บ้านจะไปบ้านติ๊กติ๊ก นี่ผมดูเฮ้ย
Ban.
นี่อย่างนี้เฮ้ย
Ban.
เฮ้ย
Ban.
แล้วแล้วปล่อยมันมาเอามาไก่แล้วลูก บ๊ายบายไดโนเสาร์กัน เฮ้ยไดโนเสาร์ฟังบ๊ายบายเลย อยากกลับบ้านล่ะ นะ ชายกุล ไม่ยอมลงเดินเลยครับ กลัวไดโนเสาร์ ที่จ้างน้องบาหันกลัวเลยลูกน้องมากลัวไดโนเสาร์อย่างอันนี้มันเหมือนที่มีชีวิตแล้วเนี่ย
Ban.
ฮะ
Ban.
มันเหมือนมีชีวิตแล้ว
Ban.
เอาไปบ้านไปบ้าน คุณชาย ขี่รถมาตั้งห้าสิบโล คุณชาย กลัวซะงั้น พิพิธภัณฑ์หรือว่าบ้านผีสิง <laughs> ดู สุดท้ายก็ถึงทางออกนะครับ คุณชายไม่ยอมเดินเลย จะกลับบ้านอย่างเดียวบ่ไหวแล้วลูก ต้องตามใจแกนะครับพาแกกลับบ้านละ บ่ได้รูปสวยๆเลย มาบายบายก่อนเร็วๆบายบาย บายบายอย่าเราจะกลับแล้วอะ บายบายป้องกุลเดี๋ยวเราไปแหมรอบเนาะ ไปแหมรอบก่อน บ่ไปแล้วนี่ นี่ยังเหรอ
Ban.
จะไปบ้านโอ้
กลับบ้านอย่างเดียวอีก
ปูนโอ้
รถน้ำมันรถน้ำมันรถสินค้า
ปูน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 กันตามบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ